กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับสถานีทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและเรื่องราวที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนางเงือกที่ถูกพูดถึงในหนังเรื่อง Pirates of the Caribbean จะเป็นยังไงเราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าและข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าเราจะพูดถึงนางเงือกเราต้องรู้ก่อนครับว่านางเงือกคืออะไรนางเป็นสัตว์ในเทพนิยายครับที่รู้จักจากตำนานสู่ตำนานรูปลักษณ์ของพวกนางนะครับท่อนบนจะเป็นหญิงสาวส่วนท่อนล่างนะครับก็จะเป็นปลาและที่สำคัญเลยนะครับพวกนางเป็นจอมวายร้ายแห่งท้องทะเลตัวจริงเลยครับเพราะพวกนางมักจะคอยหลอกพวกกะลาสีจอมเจ้าชู้ทั้งหลายเข้าสู่อ้อมแขนของพวกนางและพาพวกเขาจมดิ่งสู่ก้นทะเลโดยทิ้งภาพลักษณ์สุดท้ายให้พวกเขาเห็นก็คือหญิงสาวที่สวยดุจดังเทพธิดานางฟ้าและดวงตาแห่งท้องสมุทรสุดเกินจะพรรณนาในความงดงามแต่ถึงยังไงครับที่รู้ๆกันเลยเป็นเรื่องยากครับที่จะเอาตัวรอดจากพวกนางเงือกได้แต่บางตำนานนะครับก็ยังเคยบอกไว้ว่านางเงือกนี่แหละครับเป็นต้นเหตุของอุทกภัยทั้งหลายเลยครับซึ่งนั่นอาจจะนำไปสู่การที่ทำให้เรืออับปางลงหรือในนิทานพื้นบ้านบางเรื่องนะครับก็มักจะบอกว่านางเงือกนี่แหละสามารถรักกับมนุษย์ได้หรือไม่นะครับก็อาจจะไปถึงขั้นที่ว่าขนาดให้พรมนุษย์เลยนะครับและเราอาจจะได้ยินกันนะครับว่าจุมพิตของนางเงือกเนี่ยสามารถทำให้เราหายใจในน้ำได้แต่ถึงยังไงครับเงือกที่เราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้เป็นเงือกจากภาพยนตร์ Pirates of the Caribbean แน่นอนครับว่าพวกนางมีบทบาทเป็นอย่างมากครับซึ่งพวกนางนะครับเคยถูกกล่าวไว้ในการผจญภัยของพอนสเตอริอองชายผู้แสวงหาน้ำพุแห่งความเยาว์วัยเขานะครับมีการค้นพบว่าการจะทำให้พิธีนั้นเสร็จได้เนี่ยก็ต้องมีน้ำตาของนางเงือกที่อยู่ในอ่าวไวท์แคปใส่มันลงมาในถ้วยเงินเท่านั้นแหละครับเป็นอันว่าจบพิธีแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นสิครับเพราะเคยมีนางเงือกมากมายเลยนะครับที่ถูกจับมัดทรมานสุดแสนจะทนทานแต่พวกเขานะครับก็ยังไม่เคยที่จะหลั่งน้ำตาออกมาเลยแม้แต่สักครั้งเดียวนอกจากนั้นนะครับพวกนางยังมีบทบาทที่สำคัญถึงสามครั้งเลยนะครับครั้งแรกเนี่ยเป็นการผจญภัยของแจ็คสแปร์โร่ที่เขานะครับกำลังตามหาดาบของคอร์เตสแจ็คนะครับไปเจอกับนางเงือกครั้งแรกที่อิสลาซิลินาพวกลูกเรือบานาเคิลของเขาได้ยินเสียงอันไพเราะเสนาะหูจากพวกนางเงือกจนพวกเขานะครับคล้อยตามและถูกจับในที่สุดมีเพียงแค่คนคนเดียวที่รอดจากเหตุการณ์นั้นครับนั่นก็คือแจ็คสแปร์โร่พวกนางเงือกโมโหเป็นอย่างมากเลยครับว่าทำไมแจ็คถึงไม่ลุ่มหลงเสียงของพวกนางทั้งความงามของพวกนางทั้งหลายทั้งเสียงอันไพเราะเสนาะหูขนาดนี้ทำไมแจ็คถึงไม่หลงไหลล่ะพวกนางจึงพยายามจะจับแจ็คมาเป็นทาสให้ได้แต่นั่นครับก็ไม่สำเร็จแจ็คนะครับก็ยังใช้เล่ห์เหลี่ยมของเขาในการต่อรองเพื่อแลกกับลูกเรือของเขาให้กลับมาอีกด้วยแน่นอนล่ะครับว่าการจะแลกคนกับนางเงือกเนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆเลยครับถ้าบังเอิญตอนนั้นแจ็คไม่มี Eye of Stone Eye Sam ซึ่งมันนะครับเป็นหนึ่งในของวิเศษอีกชิ้นหนึ่งแห่งท้องทะเลเลยครับและนี่แหละครับเป็นข้อเสนอที่สุดแสนจะรันจวนใจของพวกนางเงือกเลยครับยากแหละครับที่พวกนางจะปฏิเสธมันแน่นอนครับว่าพวกนางเงือกก็ยอมปล่อยลูกเรือของแจ็คไป แม้จะออกมาได้ไม่นานนะครับแต่แจ็คก็ต้องกลับไปเอาคืนอยู่ดีครับเพราะดวงตานั้นเป็นเพียงสิ่งเดียวครับที่สามารถเอาชนะวิญญาณแห่งเฮอร์นันคอร์เทสได้เขาจึงกลับมาที่นั่นครับเมื่อเขากลับมาถึงที่นั่นรอบแรกอาจจะรอดไปได้แต่รอบสองอย่าคิดเลยว่าจะหนีออกไปจากที่นี่ได้และในตอนนี้แจ็คไม่มีอะไรต่อรองอีกแล้วครับลืมแสงตะวันไปได้เลยเพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดแบบนั้นกันใช่ไหมครับอันที่จริงแล้วก็ไม่มีอะไรให้ต่อรองเหมือนกันครับแต่แจ็คก็หามาจนได้ครับเขาต่อรองการเป็นทาสของเขากับพวกนางเงือกภายใต้การนำของผู้นำนางเงือกที่มีหางสีน้ำเงินเขาต่อรองด้วยการต่อสู้ครับถ้าเกิดว่าเขาสามารถเอาชนะปีศาจที่อยู่ที่นั่นได้เขาขอแลกกับอิสรภาพของเขาแน่นอนครับว่าเขาสามารถเอาชนะได้ทำให้เขาไม่ถูกจับกุมในครั้งนี้ครับแม้ว่าแจ็คจะออกมาจากครั้งนี้ได้สำเร็จเขาดีใจเป็นอย่างมากเลยครับที่เขาออกมาได้สำเร็จแต่เขาลืมอะไรไปอย่างหนึ่งครับใช่แล้วครับเขากลับไปที่นั่นเพื่อเอาดวงตาครับแต่ที่เขาออกมาเขาไม่ได้เอามันกลับมาด้วยจึงทำให้เขานะครับต้องหาทางอื่นเขาต้องไปขอความช่วยเหลือจากเทียดาม่าแทนในภายหลังหลังจากนั้นนะครับพวกนางเงือกก็จะถูกพูดถึงในการต่อสู้ของจอร์ดี้โรเจอร์ที่อิสลาเดมาธาที่เขานะครับวางแผนจะยึดครองแคริบเบียนเพื่อให้ตนนะครับกลายเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดโดยคำสาปของบลูโตสมูนในคืนพระจันทร์เต็มดวงเพื่อปลุกคนตายมาโจมตีและยึดครองทุกๆที่แต่พวกนางเงือกครับรู้แผนการพวกนี้พวกเขานะครับจึงร่วมมือกับพวกโจรสลัดและทำให้แผนการในครั้งนี้ของจอร์ดี้โรเจอร์นะครับไม่สำเร็จต่อมานะครับเราจะได้เห็นในฉาก Pirates of the Caribbean ภาคที่สี่นะครับที่พวกแจ็คกำลังออกตามหาน้ำพุแห่งความเยาว์วัยพวกแบ็คเบียร์และพวกลูกเรือของเขาเดินทางมาที่อ่าวไวท์แคปเพื่อที่จะจับนางเงือกมาทำพิธีแบ็คเบียร์ใช้ลูกเรือของเขาเป็นเหยื่อล่อและใช้แสงจากประภาคารสาดส่องไปเพื่อเพิ่มความชัดเจนให้มากยิ่งขึ้นเพื่อล่อให้พวกนางเงือกออกมาสคัมที่ถูกบังคับให้ร้องเพลง My Jolly Sailor Boat เพื่อให้ดึงดูดพวกนางเงือกออกมาแน่นอนครับว่ามันดึงดูดได้อย่างแน่นอนและในที่สุดทามาร่านางเงือกสาวสุดสวยขึ้นมาชวนให้สคัมหลงไหลและคลั่งไคล้ในขณะที่ทามาร่ากำลังขับร้องบทเพลงของสคัมนางเงือกคนอื่นๆก็ออกมาล้อมเรือไว้แน่นอนครับว่าความงามของพวกนางนั้นชวนให้คนที่อยู่ในเรือลำนั้นประหนึ่งต้องมนต์สะกดและแล้วในที่สุดพวกนางก็เผยตัวตนร่างที่แท้จริงมัจจุราชแห่งท้องทะเลออกมาพวกนางโจมตีเข้าไปที่เรือและลูกเรือของแบ็คเบียร์ดแม้จะเหมือนกับว่าพวกนางถูกต้อนไปด้วยแรงระเบิดแต่อันที่จริงแล้วพวกเขาคิดผิดครับเพราะพวกนางยังซ่อนอาวุธเด็ดๆเอาไว้อีกมากมายเลยครับจนสุดท้ายแล้วแจ็คสแปร์โรว์ต้องระเบิดประภาคารและพาให้พวกเขาต้องหวาดกลัวและพากันหนีออกไปแบ็คเบียร์ดที่คิดว่าเขาคว้าน้ำเหลวไปซะแล้วแต่ถึงยังไงคาซิลิน่านางเงือกผู้อ่อนโยนเธอนะครับก็เข้ามาช่วยฟิลิปเอาไว้ส่วนตัวเธอเองนะครับก็ต้องถูกจับไปและหลังจากนั้นนะครับเราจะได้เห็นว่าพวกนางเงือกสามารถจะล้มเรือ เอช เอ็ม เอส Providence ได้สบายๆเลยครับแม้ว่าภายนอกพวกนางอาจจะดูโหดร้ายนะครับแต่ซาลีน่าก็ได้บอกพวกเราแล้วว่าแม้ว่าส่วนใหญ่พวกนางเงือกจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่โหดร้ายแต่ยังมีนางเงือกบางตนครับที่ยังคงความอ่อนโยนเอาไว้เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของนางเงือกคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นๆที่เล่าเกี่ยวกับนางเงือกเราต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับที่ไม่เล่าถึงตัวละครตัวไหนมากจนเกินไปเพราะว่าเรานะครับอยากให้เพื่อนๆรู้ถึงเรื่องราวของนางเงือกใน Pirates of the Caribbean และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ